มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น วีออส นะครับ ลูกค้ามีรีโมทห้อยแยกมานะครับ อยากเป็นรวมดอกนะครับ แล้วก็ตัวเดิมอีกตัวหนึ่งนะครับ เสียนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็คือพังนั่นเองนะครับ มาหาช่างกุญแจชินได้โปรแกรมเสร็จนะครับ รวมดอกพร้อมกันทีเดียวสองอันเลยนะครับนะใช้งานง่ายสะดวกไม่เกะกะนะครับ เป็น pop-up นะครับ เราจะวางของลูกค้าไว้ก่อนอันหนึ่งเราจะทดสอบทีละอันนะครับ อันนี้ของลูกค้า นะครับ นี่คือเนี่ยล็อกนะครับ unlock โอเคหนึ่งดอกผ่านไปนี่ของลูกค้า original นะครับ นี่ของเราพับเก็บได้สวยงามสไตล์ pop-up นะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะ test เลยเนี่ย พับเก็บได้ก้านดีดในตัว อันเก่าเป็นห้อยแยกมานะครับ เอาล็อกนะครับ unlock นะครับ โอเคหนึ่งตัวผ่านไปนะครับ ตัวที่สองครับ ล็อก unlock โอเค เรียบร้อยนะครับ เรา test alarm ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ มาเราจะ test สตาร์ทดูนะครับ โอเค เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเรียบร้อยหนึ่งดอก โอเค ดอกที่สองนะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น โตโยต้าวีออส นะครับ ปี สองพัน ประมาณ สองพันหก เนาะ โอเค เอาส่งมอบแล้วทดสอบรีโมทดูนะครับ และสตาร์ทดูนะครับ อ่ะ คุณ จัดการหน่อยครับ ลองเองเลยลูกค้า
ไหนว่าอ๋อนี่
อ่า นั่นก็
นี่เปิดนี่ปิดนะ
อ่า อ่า เหมือนกันเลย มีรีโมท อ่ะ ดึงหน่อย ดึงหน่อย ล็อกแล้วก็ดึงหน่อยว่าล็อกจริงหรือเปล่า โอเค
แล้วก็ปลดล็อก
กดล็อก โอเค ดึง อ่า ทดสอบสองอันเลยทีเดียวเชียว เอาวางไว้เลยอันนี้ เดี๋ยวมันจะลืมกัน เอาวาง อ่า ล็อกดี สะดวกสบาย
อืม
อ่า เรา test สตาร์ทเลยครับมา test สตาร์ทเลย จะได้ให้รวดทีเดียวเลยนะจ๊ะ นี่ผู้กำกับอยู่ข้างหลังนี่ <laughs>
อันนี้จับหมุนเลยใช่ไหม
จับหมุนเลยครับ เสียบก็ใบบิดเลย เหมือนกันเลยครับ เสียบให้สุดนะครับ เสียบให้สุด เสียบให้สุดนะครับ โอเคนะครับ ใช้งานก็คือเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นพิเศษรวมดอกนะครับ อีกดอกนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทั้งรีโมททั้งกุญแจใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจทุกรุ่นทุกยี่ห้อสามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ขอบคุณครับ เอากระจกขึ้นช้อปปิ้งต่อจะเสียตังค์เพิ่มอีกใช่ไหม เมื่อกี้บ่นให้ให้แม่บ้านว่า โอเคเดี๋ยวสอนกลับ
เรากด กดไอ้นี่กดไอ้นี่
จ้านั่นแหละเวลาจะใช้งานกดปุ่มแล้วพับลง
นี่
นั่นแหละ โอ้ สวยงามสะดวกแข็งแรงกว่าเดิมด้วย จ้า